นัดโคกระบือประจำ วันอังคารที่2กรกฎาคม 2567พี่น้องบรรยากาศซื้อขายควาย แต่ตัวใหญ่ๆอยู่นี่พี่น้องตัวจักบาทบ่ จักบาทละพอให้
67,000ครับ
67,000โอ้หางเนี่ยก็
หางดอก
หางดอกพะนะ
ประกันท้อง
67,000ประกันท้องหางมีตำหนิพะนะหางดอกพะนะนี่หางดอกเพิ่นว่าหางดอกพะนะ เพิ่นว่าหางดอกเด้อนี่เพิ่นบอกความ67,000ผสมยังไงครับ
โชคมงคลครับ
โชคมงคลผสมโชคมงคลไว้พะนะโอ้ตัวใหญ่เด้อท้องได้อีกเดือนละท้อง
ได้6 เดือนเลยนะครับ
6 เดือนเด้อได้ก่อน
67,000
67,000เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไหน67,000อ่ะ
098
098
631
631
5213
5213เอาโทรเข้ามาเลยค่อยๆตัวใหญ่ดีพี่น้องคนแต่ว่าสูงหลายไปเลยนี่
143บวก
143บวกเนาะ143บวกอ่ะ มาเมืองควายน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ควาย ของพ่อองค์โอ้ของพ่อองค์ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ขายกล้วยนะขายกล้วย
เท่าไหร่ก็ เท่าไหร่พ่อองค์เลย 44,000พะนะโอ้ท้องไว้พ่อองค์
บ่ได้ตรวจเลย
บ่ทันตรวจท้องแต่ว่ามันก็มันคือท้องเนาะแม่นบ่ โอ้ 44,000พะนะของพ่อหอยองค์ ได้ลูกจักตัวละพ่อองค์ ฮะ เอาคนก็สิเมืองของเราอยู่พี่น้อง ว่ามันสิได้ขายอยู่บ่คนเมืองของพ่อองค์อยู่ อ่ะให้เพิ่นขายกันก่อนพี่น้อง ควายก็ งามดีอยู่เพิ่นก็สิขายกันอยู่เนาะพี่น้อง นี่ไหน มาหยังมื้อนี้
มื้อนี้มากล้วยมานี่
นั่นบ่จักบาทแล้วอยู่
ขายแต่ว่า
จักบาทจังเชิงอะนะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท นี่คน
เวียด
คือยังบ่ลงเวียดให้แล้ว
อะไรเวียดต่อเวียดให้17,000
เวียดให้17,000เอ้าก็สิบ่ใกล้ได้กันแล้วบ่
ของมันเดาไอ้มุย
ฮะ
สุดๆแล้วบ่ ได้กันแล้ว
เท่าใด 17,000อ่ะ
ขายผู้ขายมันชนนี่
<laughs>
ขายป่ะ
เท่าใดก่อน ขายมัน 8,500โอ้นั่นสิขาย 8,500ถึงรถอ่ะ ไป ตัวนึงน้อย นี่ตัวผู้เนาะนี่เนาะตัวผู้โอ้ตัวผู้มาขาย อ่ะ ตัวผู้กับราคากับบ่แพงอยู่พี่น้อง นี่ก็ตัวเมีย ไปหลายเลยนะแม่เนี่ย ไปหลายเลยแม่เนี่ยพ่อห้อย
แพงอยู่ครับ
แพะจักบาทล่ะ
ห้อง39
อ๋อ39,000ท้องไปนี่ผสมไปนี่
บ่ครับ
ท้องว่างเนาะ39,000 39,000มีเบอร์ว่าพ่อให้
บ่ครับ
อ๋อว่าได้ถือเบอร์มาเนาะอ๋อบรรยากาศซื้อขายควายเพิ่นก็สิ อันนี้พี่น้องอ๋อเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนพี่น้องเข้าไปข้างในก่อน ข้างนอกควายก็หลายอยู่แต่ว่ามันเป็น จืนพี่น้องฝนตกเมื่อคืนก็ตกอยู่แต่ว่าอยู่ยโสก็เย็นแล้วเห็นขีดฟ้าเห็นตะเวนแล้ว ควายก็บ่ปานใดเที่ยวนี้พี่น้องว่างอยู่ เดี๋ยวนี้ควายบ่ปานใดมันอยากว่างจักหน่อย คือควายเข้ามาบ่ได้คือฝนตกโอ้โอ้ เวียดนามก็ได้ซื้อขายกันอยู่พี่น้อง เวียดก็ได้ซื้อได้ขายกันอยู่ ว่างสุเทียแน่นเลยพี่น้องสุเทียแน่นหาทางเขาบ่มีได้มือนี่ว่าง หลายตัวตัวผู้พี่น้อง หลายตัวตัวผู้นี่ก็มีแต่ตัวผู้ ผู้จงไปไสล่ะ โอ้จงไปหางัวเอาไปหมองงัวอยู่พุ่นน่ะไปโอ้มันก็ขี้ตมเนาะ <laughs> ขี้ตม ตัวนึงก็ดิ้นอยู่ตบๆอยู่ทั้ง <laughs> นี่มาซื้อมาขาย ซื้อครับ ได้ไป ไก่ที่พ่อแล้วเอาหลายไปไหนเอาจักโต
เอา10 ตัวครับ
10 โตโอ้ไก่ที่พ่อแล้วพอนะ นี่ตัวแม่ใหญ่ๆตัวผู้ตัวเมียตัวเมียงามเปิดหลายไปเลยครับนี่ไอ้ขอให้
50,000 กว่า
50,000 กว่าโอ้ตัวใหญ่เนาะ แล้วทองไปนี่ ง่วมควายหมันๆนั่นปะ โอ้นี่ควายหมันตัวบักใหญ่เด้พี่น้องนี่มันหมันพะนะ โอ้หมันพี่น้องหมัน ควายหมันก็ขายในน้ำเนื้อเนาะพี่น้อง ขายในน้ำเนื้อ โอ้ <laughs>
จำเงินมีนี่ล่ะ
เอาบรรยากาศซื้อขายควายก็เพิ่นก็ได้ซื้อได้ขายกันอยู่พี่น้อง หลายไปหน่อยพอห้อยเว้นนิดเนี่ย
20,000 กว่าครับ
กว่าหลายไปเลย20,000 กว่า 25,000ก็เขาให้ 3,500 บ่ 25,000ขายไว้ได้ เนาะแม่นบ่ อันนี้ 25,000พี่น้อง ตัวเมียท้องไปเวียห้อยเวียนิด
บ่แน่ใจครับ
บ่แน่ใจเนาะ อ๋อนี่เนาะของพ่อห้อยเวียนิดตัวใหญ่ๆพี่น้องบ่มั่นใจ ควายแยกลูกเนาะ แม่นบ่ มีเบอร์โทรบ่พ่อห้อยเวียนิด
ยัง
เอายัง เอาเบอร์โทรพ่อห้อยเวียนิดนี่ เวนิดก็สิได้ขายกันอยู่พี่น้อง ก็สิได้ขายอยู่โอ้ แล้วก็สิจูงไปขายอยู่พี่น้อง ไปหลายไปไหนละแม่เนี่ย ก้อย
65มองขายน่ะ
65,000แม่ลูกนี่บ่
20,000
20,000 26,500ลูกตัวนี้แม่นบ่นี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่ ลูกแม่ นี่ พี่น้องราคางามๆ แล้วลูกจักตัวหรอพ่อ สองตัวนี้เนาะ สูง103บวกอยู่พี่น้อง103บวกอยู่ ตัวสองค่าทองบ่ ตัวสองค่าทองบ่ผสมแล้วบ่ ผสมแล้วพะนะเอามีเบอร์บ่พอให้ โอ้ มีเบอร์บ่
บ้าน
ตัวนี้นี่แม่ครับลูก มีเบอร์บ่พอ เบอร์บ่มีเบอร์บ่ เพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควายกะมันกะเละพี่น้องมันกะเละ ส่วนมากเพิ่นกะ ส่วนมากกะขายใน สนามเลยพี่น้องเพิ่นกะบ่ค่อย นี่ปานใดเพราะว่ามันนั่นเพิ่นเอามามันก็สิได้ขายอยู่ มันก็เลย โอ้ เก่งพี่น้องเก่ง มีหยังกินหยังมันเป็นแต่แซ่บแท้ฮะ ฮะเป็นจังไดหมานบ่มื้อนี้ ฮะ มันก็มาเอามาเทื่อคือเอามาเทื่อละหลายตัวเลย ฮะ เอามาเทื่อละหลายตัวเลย
หลายตัวอยู่
นี่1 2 3 4แม่นเบิดบ่นี่ ตัวละจักบาทแล้วฮู้บ่นี่
ตัวนี้17,500
17,500ตัวนี้ดิ
นี่ 30,000 35,000
แม่ลูกบ่ ตัวนั้นเลยบ่นี่ โอ้นี่ราคาควายก็ตามนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิขายในสนามเนาะแม่นบ่ คิดต่อโทรศัพท์ก็บ่คือมันบ่เฮ้ยเลย นี่เพิ่นสิขายตั้ง สนามเอาพี่น้องเอาว่าไปหยังว่าไปหยัง เพิ่นก็บ่อยากกันนี่เนาะมันเสียมันก็ ราคาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องราคาตามตลาดก็ได้ ยังจดยังกันนะได้ขายแล้วบ่พ่อ <laughs> ขายตัวอื่นได้ว่าก็ได้อยู่แล้วเนาะ
บ่ขายตัวอื่นหมดหรอก
ได้มาแล้วแม่นี่
23,000
23,000นี่โอ้เราเลยลูกแจ็คโตแล้ว23,000นี่
3-4 ตัวนี่ล่ะ
3-4 ตัวนี่เนาะ3-4 ตัวละ3-4 ตัวพนะเราได้ควายมาขายสูงประมาณ103ถึงอยู่พี่น้อง ราคาก็ประมาณนี้แหละราคางัวราคาควายเนาะอยากได้แพงอยู่แต่มันบ่ได้เนาะ <laughs> เนี่ยเนาะ อ่ะยังไงยังก็มาเมืองเอาเด้อพี่น้องอยู่ยโสตลาด งัวควายก็ได้เนาะ ไม่หยัง คนก็มื้อนี้ควายบ่หลายบ่คือจังได ฮะ บ่หลายแม่นบ่ สุเสียหลายเด้เนาะ สุเสียหลายเสียวนี้บ่ปานใดวะนะพี่น้อง
เขาจะว่าหาของ
มันหายากเนาะแม่นบ่จังได ฮะ ควายก็หลายแต่ตัวผู้พี่น้อง ส่วนนี้หลายแต่ตัวผู้ เป็นได ได้เอามาขายบ่มื้อนี้ ฮะ
ได้คุ้ยครับนี่แม่มันนี่
เฮ้ย หลายไปเลยแม่มันนี่
แม่มัน บ่ถึง20,000ครับที่จะขาย
เท่าไรล่ะ
19,500
เนี่ย19,500เนี่ย
มันลูกก็รับประกันสิออกมันอยู่10 กว่ามื้อละ
สิออกแล้วมันบ่
เอาเบอร์โทรให้เพิ่นได้เด้อ
นี่สิออกอยู่พะนะ โตงามเลยลูกจักตัวเลยนี่ นะ
สองตัว
สองตัวเนาะเอาเบอร์นะครับเบอร์นะ
092
092
866
866
1075
1075เอาโทรเข้ามาเด้อควายเอามาตัวใส่
มาแต่ร้อยเอ็ด
ละเอียดเท่านี้เนาะ
แต่โพนทอง
คนท้องเนาะจัดส่งก็บอกว่าไปพี่น้องตัวงามๆหน้าใสๆหน้าสดใสแน่ฉีดแล้ว พอเงี้ยวถือเขาฉีดแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วพอเงี้ยว เป็นอย่างราคาบ่พอใจบ่ยังไงเป็นยังไงก็ยังไงคนฉีด
มันขาดทุนตัวนี่
เอา
ขาย10,500ซื้อมา10,000
ซื้อมา10,000
ขาย 10,500
ขาย 10,500เงินเสียไป500
ฉันแล้ว
เอาพอเงี้ยวพอเงี้ยวเรียบร้อยแล้วอ๋อไปหามาอีก
ค่าเราก็บ่ได้
วิไรยังไงจกตัวเนี่ย ต้องจูงไหวเขาจูงไหวเขาโอ้ยพอเงี้ยวเอ้ยเอา ไปเอาตัวรุ่นแก่ตัวใหม่
ทอนตัวเนาะ แก่ตัวบ่ได้แก่ตัวใหม่
<laughs> ว่าเงา ผู้สูงหลายเด็กเย่งขึ้นเอามาตัวมึงนี่
ถ้าอ่อน ตัวได้ตัวลุบตัวเสีย สาม
เบิดแล้วบ่
เมื่อล่ะ
โอ้เบิดแล้ว ได้แน่บ่ล่ะ ได้แน่
ค่าก๋วยเตี๋ยวละ
โอ้ครับตัวนี้ลุบตัวนี้ลุบตัวนึงได้มันวะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว ตัวนี้ลบได้ยังได้ตัวนึง
อ๋อมีตัวได้อยู่มีตัวได้ของพ่อเงากับมีตัวได้อยู่พะนะ เอาจูงไป นี่กับแม่ลูกโอ้หลายไปในพ่อเงาฉัน
นี่ประมาณเขาคือห้อง30,000ละ
แม่นบ่
คิดว่าเด้อ
ลูกตัวเมียพร้อมเนาะ
ตัวเมียลูกตัวเมียจ้ะมันตัวเมียเด้อ
ลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะ <laughs> บ่ยาว เอาไปจับอีกไปหามาอีกไปหามาอีกไปหา เร็วๆพอได้อีกนะ
มึงเขาต่อกันนี่แหละไทยก็คนสิเบิ่งดี
เออนั่นล่ะ
ราคา
ลูกต้นพะนะ
Mẹ cho rồi bữa trước mua 16. ฮะ ให้เท่าใดก็ให้บ่ถึง 20,000 เลยเนาะ
เวียดบ่เวียดบ่
เวีย
อ๋อ เอาลงไปเลยอ๋อเวียดต่องัวเพิ่นให้หลายไปเลย
ดต่อ เพิ่นให้17นึงให้ 17,000
ให้ 17หนึ่งโอ้ยงัวก็สิออกไปออกมาพี่น้องเนาะ จูงขึ้นรถเนาะจูงขึ้นรถเราพะนะออกมาออกมาออกมา หลายเป็นไรล่ะแม่ห้อยต้นเนี่ย แม่ห้อย โอ้ตัวผู้ ไปได้จูงขึ้นรถพี่น้อง ไปหลายไปไหนล่ะครับแม่นี่
แม่นี่อยาก38,000
โอ้38,000นะ สูง104ถึงเยอะเนาะถึงบ่104ถึงบ่สูง130กว่าเนาะ3แก่ๆ4อ่อนๆประมาณนี้ ตัวเมียพี่น้องตัวเมีย แม่นั่นเด้
แม่นั่นเพิ่นอยาก40,000กว่า
อ๋อ40,000กว่า แม่ลูก40,000กว่า45,000 46,000เนาะแม่นบ่ มีเบอร์บ่แม่ห้อย
096
096 254 3748เอาโทรเข้ามาเด้อแม่ห้อยเพิ่นมาเนาะตอนนี้มันก็ เพิ่นมาเตรียมสิได้ขายพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรหาโทรเว้าโทรว่าเพิ่นไป พี่น้อง อ่ะ นั่นเรียบร้อยกันอีกแล้วโอ้ พี่น้อง ควายก็สิขึ้นต่อไปอยู่ดอกเพราะว่าเวียดเพิ่นซื้อดีครับ เวียดนามเพิ่นมาซื้อดีอยู่เที่ยวมื้อนี้ มาฮอดก็คุบเอาคุบเอาเลย เวียดซื้อดีเที่ยวนี้ <laughs> เวียดเพิ่นซื้อดี ควายก็ดี คลิปสองอาจสิได้ถ่ายสมเปียงมันหน่อยมันหน่อย มันหน่อย ควายเอามาหน่อยมันเลยได้ขาย ควายหน่อยมันก็เลยสิได้ขายดี อันนี้ก็สิได้ขายอันนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ก็ตัวใหญ่พี่น้องนี่ก็ตัวใหญ่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่ เรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่นี่บ่มีผู้เอาบ่เนี่ย คือยังเขาเจ้าคือยังได้ขายดีสักแท้ ฮะ พอพันบ่เฮ้ยไม่ต้องพูดเลย
แม่นพอพัน
โอ้นี่พอพันตัวใหญ่เลยนี่เบอร์หลายไปเลยล่ะครับนี่
เพิ่นห้องเท่าใดผู้นี่ของเพิ่น
อ๋อของเพิ่นเนาะอ๋อ หลายไปไหนเลยเนี่ยแต่ละแม่เนี่ยพอ50,000 60,000แม่นี่หลายไปไหนแม่นี่ ตัวผู้ตัวนั้นเด้ โอ้ โหตัวนั้นแม่ลูก ตัวนั้นก็ผู้ตัวนี้ก็ผู้ป่ะ ตัวแม่นี่หลายไปไหน60,000 กว่าเอา ไว้โอ้ หาแม่งามๆนี่พี่น้องแม่น้อย
บ้านไหนเนาะครับกล้วยงาม
รู้จักว่า
19
19 19,000
19
บอกใช่ใช่
<laughs> ว่าออกเวียดนามบ่
ใช้เจ้าบาท
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ครับใช้เจ้าบาท
ให้ยักบาทไปนะ
บ่ซื้อบ่ให้มันราคามันแพง ให้ก็2,000
อันนี้กับตัวเมียกันป่ะ ฮะอันนี้กับตัวเมียกันป่ะ
แม่ครับ
แม่นี่หลายไปเลยนี่ ฮะ
แม่นั่นเท่าเจ็ด
แม่นี่ 27,000อันนี้ใช่ก่อน
อันนี้19,000ครับ
19,000นี่แม่งามเราเป็นลูกผู้ใดหูวะนี่ ลูกเบิ่ม เอามีเบอร์โทรบ่พอให้ บ่มีเนาะบ่ได้เอาเบอร์โทรมาพอนะเอา ควายงามๆพี่น้องโตสดใส อ่ะ บรรยากาศซื้อขายควาย เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้มันควายบ่หลายเพิ่นก็ได้ขายดี เวียดนามก็ไม่จูงเอามันก็เลยบางไปเลย บัดนี้มันก็ เขาเจ้าก็สิได้ขายอยู่ในสนามแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จังโทรเช็คโทรถามผู้เพิ่นให้นะเบอร์ก็ได้ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อคลิปแรกนะสวัสดีครับ